สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเก่งก่อนเกมมาติดตามความพร้อมแต่ละคู่แต่ละสนามในเกมนัดที่ 7 ของไทยลีกที่จะเตะกันในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี้ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปดูเกมคู่แรกครับหนองบัวพิชยะพบกับเชียงราย ยูไนเต็ดครับเกมคู่นี้ถือว่าเจ้าบ้านเจอศึกหนักนะครับจะแข่งขันกันในเวลา 6 โมงเย็นของวันเสาร์ซึ่งชมการถ่ายทอดสดได้ที่ PPTV HD ช่อง 36 แล้วก็ AIS Play หนองบัวณขณะนี้ลงเล่นไปแล้ว 5 นัดเพราะว่ายังเหลือนัดตกค้างกับ บีจี ปทุมอีก 1 เกมซึ่ง 5 นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 เก็บได้ 7 คะแนนรั้งอันดับ 10 ของตารางเกมล่าสุดกลางสัปดาห์บุกไปแบ่งแต้มกับเมืองทองมาได้ด้วยสกอร์ 1-1 สภาพทีมหลักๆที่ยังไม่น่าพร้อมก็คือณัฐพงษ์กระจรมาลีมือหนึ่งที่เจ็บแต่ว่ากิติคุณแจ่มสุวรรณก็พร้อมแทนที่อยู่แล้วและก็เล่นดีมากด้วยนะครับจากเกมกับเมืองทองเซฟเป็นพลวันดูเหมือนว่าโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลจะหาจุดแก้ที่ลงตัวเมื่อไม่มีลีดอร์โคเฮนได้แล้วเหมือนกันจากที่ยืนหลัง4 back four ก็มายืนหลัง3เน้นรัดกลุ่มซื้อเกมรับไว้ก่อนซึ่งพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีใน2เกมหลังสุดเพราะว่าใช้วิธีการนี้เอาชนะโปลิสเทโรมา 1-0 แล้วก็บุกเสมอกับเมืองทอง 1-1 ตัวเลขสถิติอาจจะครองบอลไม่เยอะแต่คุณภาพเกมรับยอดเยี่ยมครับกับเทโรเคลียร์บอลไป 18 ครั้งกับเมืองทองเคลียร์อีก 21 ครั้งกลายเป็นจุดแข็งของทีมไปแล้วส่วนตัวหลักคนอื่นๆก็อยู่กันครบเลยนะครับทั้งแฮมิลตันซัวอาเรสกับมาฮารามานีและก็มีเลอสันเทียมราชเป็นทีเด็ดส่วนทีมเยือนเชียงรายพกความมั่นใจมาเต็มร้อยครับหลังจากชนะเกมเยือนติดๆกัน 2 นัดเหนือชลบุรี 3-2 และล่าสุดก็ทุบแชมป์เก่า BG ไปอีก 2-0 ผ่าน 6 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงไป 11 ประตูแต่ก็เสียไป 8 ลูกเก็บได้ 11 คะแนนรั้งอันดับ 3 ของตารางสภาพทีมโชจีฮุนมีชื่อสำรอง 2 นัดแต่ไม่ได้ลงเลยต้องลุ้นนะครับว่าเกมนี้จะกลับมามีส่วนร่วมกับทีมหรือเปล่าส่วนคนอื่นๆไม่มีปัญหานะครับพร้อมประจำการทั้งหมดอยู่ที่ว่าเอเมอร์สันปาเรราจะเลือกใช้แผนการเล่นแบบไหนเพราะว่าอย่างเกมชนะ BG ก็ปรับมันยืนหลัง 4 ตัวชูโรงอย่างบิลโรซิมาในเกมรุกหรือว่าพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลในเกมตรงกลางและก็มีบรินเนอร์เอริเก้ในแผงหลังยังอยู่กันหมดซึ่งเชียงรายเป็นทีมที่อาศัยทีมเวิร์กเน้นเกมรัดกุมแล้วก็การจ่ายบอลเท้าสู่เท้าที่แม่นยำเพราะที่ผ่านมาก็รักษามาตรฐานในการจ่ายบอลมากกว่า 300 ครั้งขึ้นไปได้อยู่ตลอดที่สำคัญจังหวะยิงไม่เปลืองด้วยครับอย่างเกมกับชลบุรียิงเข้ากรอบ 8 ครั้งได้ 3 ประตูส่วนเกมกับ BG ยิงเข้ากรอบ 3 ครั้งได้ 2 ประตูนี่คือคุณภาพเกมรุกของกวางโซมหาภัยที่มีในตอนนี้ทั้ง2ทีมเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่ว่าทางโค้ชวังมีเรื่องราวดีๆที่เป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพโค้ชกับทางเชียงรายเมื่อปี 2009 ตอนนั้นเชียงรายเนี่ยเพิ่งจะก่อตั้งทีมในลีกภูมิภาคจากการชักชวนของคุณฮั่นมิติติยภัยรัตน์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณฮั่นก็ขับรถรับส่งนักบอลส่วนโค้ชวังก็มีหน้าที่ในการทำทีมไปซึ่งเป็นยุคตั้งไข่ของเชียงรายยูไนเต็ดส่วนผลงานล่าสุดของโค้ชวังที่เคยดวลกับเชียงรายก็คือการทำประจวบเจอกับกวางซงนับเฉพาะในเกมลีก 6 ครั้งชนะแค่นัดเดียวแต่การเจอกันรอบนี้ไม่ใช่กับทีมเดิมนะครับต้องดูว่าโค้ชวังนั้นเตรียมวิธีการมาอย่างไรในการรับมือกับกวางซงที่ฟอร์มแรงเหลือเกินส่วนเกมต่อมาที่ลีโอสเตเดียมเตะในเวลา 18 นาฬิกาเจ้าถิ่น บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้เล่นในบ้านต่อเนื่องรับการมาเยือนของโปลิสเทโรคู่นี้แฟนบอลสามารถรับชมได้ทางช่อง 5 แล้วก็ AIS Play เหมือนเดิมเช็คผลงานของ BG กันหน่อยล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเชียงรายไป 0-2 เลยถูกหยุดสถิติไม่แพ้ใครในบ้านของตัวเองไว้ที่ 17 เกมเท่านั้นตอนนี้ผ่านเกมลีกฤดูกาลใหม่ไปแล้ว 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 5 เสีย 4 เก็บได้ 7 แต้มตอนนี้ครับอยู่อันดับ 8 ส่วนทีมเยือนล่าสุดก็ปลดล็อกชัยชนะเกมแรกของซีซั่นด้วยการเปิดบ้านอัดชลบุรี 2-0 ทำให้เล่นไป 6 เกมชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 ยิงได้ 7 เสีย 9 มี 5 แต้มรั้งอันดับ 12 ของตารางความพร้อมของ BG ลูกทีมออเรริโอวิทมายังเจอปัญหาเดิมๆนะครับตัวเจ็บก็ยังคงรอการพักฟื้นทั้งวิกเตอร์กาโดโซอันเดสตูนเยสแล้วก็เดียโก้หลุยส์ซานโตแต่ข่าวดีก็คือว่าจะได้ชัดชัยบุตรพรหมพ้นโทษแบนกลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งหนึ่งส่วนรูปแบบการเล่นผมคิดว่าไม่น่าเปลี่ยนเยอะเพราะสิ่งที่ต้องปรับก็คือการจบสกอร์อย่างเกมกับเชียงรายสร้างโอกาสเปิดบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายถึง 30 ครั้งยิงได้ 16 ครั้งแต่เข้ากรอบแค่ 5 แล้วก็ไม่ได้ประตูแม้แต่ลูกเดียวปัญหาที่ต้องรีบแก้ก็คือเรื่องนี้เลยครับการไม่มีดิโอโก้ส่งผลแต่จะทำยังไงให้ตัวที่มีสามารถเปลี่ยนโอกาสที่มีเยอะแยะมากมายอยู่แล้วให้เป็นประตูได้ก็ต้องเป็นการบ้านของวิทมาแล้วก็ทีมงานซึ่งต้องแก้ไขกันและทำให้มันเกิดขึ้นในเกมนัดนี้ส่วนโปลิสเทโรของทางโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคก็กลับมามีความมั่นใจมากขึ้นอีกครั้งโดยเกมนี้แม้ว่าจะไปเยือนทีมแกร่งอย่าง BG แต่ว่าการปลดล็อกได้ 3 แต้มมาแล้วพวกเขาน่าจะกล้าสู้มากขึ้นกว่าเดิมสภาพทีมตัวหลักยังอยู่กันครบนะครับเอวันโดร ปาลิสตาเลสลี่อับโบแล้วก็ไอแซคฮอนนี่เป็นแกนหลักส่วนเจนพบโพขีที่เหมา 2 ลูกในเกมชนะชลบุรีก็น่าจะได้สตาร์ตต่อเนื่องโดยการจบสกอร์ที่เป็นปัญหามาหลายเกมได้รับการแก้ไขแล้วจาก 2 ประตูของเจนพบโดยเฉพาะในเกมกับชลบุรีเทโรยิงเข้ากรอบ 3 ครั้งนะครับแต่เปลี่ยนมาได้ประตูถึง 2 ลูกคู่นี้เจอกันมา 26 ครั้ง BG ชนะ 13 เทโรชนะ 5 และก็เสมอกัน 8 ส่วนซีซั่นที่แล้ว BG ชนะไปกลับเลยนะครับยิงได้ 5 แล้วก็ไม่เสียประตูให้กับเทโรด้วยถ้าจำกันได้ในเกมล่าสุดที่เจอกันที่บ้านของเทโรธีรศิลป์แดงดาลงสนามเกมแรกในสีเสื้อ BG แล้วก็บวกประตูได้ทันทีในเกมนั้นเจ้ามุ้ยก็คือตัวความหวังในการจบสกอร์ของ BG ณขนาดนี้เพราะว่าไม่มีดิโอโก้นั่นเองส่วนวิทมาเขาเคยพา BG มาชนะเทโรในการคุมบังเหียนครั้งแรกเมื่อปี 2017 ด้วยสกอร์ 2-1 ก็ต้องลุ้นนะครับว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมหรือไม่ไปต่อกันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเจ้าบ้านสวัสดิ์แคทนครราชสีมาต้องลงดวลกับทางแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดเกมนี้เล่นในเวลา 18 นาฬิกาซึ่งแฟนบอลสามารถชมได้ที่ GMM 25 แล้วก็ AIS Play เจ้าถิ่นเนี่ยนะครับบุกไปเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดมาล่าสุด 1-1 ทั้งที่ตัวเยอะกว่าเกือบเต็มครึ่งหลังแต่ยิงเพิ่มแซงไม่ได้ก็มี 8 คะแนนจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ใน 6 นัดที่ผ่านมาอยู่ที่ 7 ของตารางคะแนนส่วนทีมเยือนแบงคอกเล่นไป 5 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 10 แต้มอยู่อันดับที่ 4 ของตารางความพร้อมของสวัสดิ์แคทก่อนแล้วกันนะครับลูกทีมของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นก็ต้องเช็คทางอามาดูออตตาร่าที่ถูกย่ำหน้าแข้งเล่นต่อไม่ไหวในเกมกับขอนแก่นส่วนคนอื่นๆก็ยังพร้อมเป็นทางเลือกโดยเฉพาะตัวต่างชาติที่เข้ามาใหม่ในปีนี้ก็เริ่มกลับมาพร้อมหน้ากันแล้วคารีก็ยิง 2 เกมติดมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นส่วนปัญหาที่ยังต้องแก้เลยก็คือการจบสกอร์นี่แหละครับเพราะว่าสร้างโอกาสได้ดีโดยมีมาโก้ซาเนกเป็นจุดศูนย์กลางที่เริ่มจะจับจังหวะของฟุตบอลไทยได้แต่จังหวะจบเนี่ยมันก็ยังไม่คมพอต้องมาดูว่าเกมนี้เจอแบงคอกทีมใหญ่หัวตารางโค้ชโจจะกล้าเปิดแลกลุยตั้งแต่ต้นเลยหรือว่าเล่นรัดกลุ่มเพื่อยื้อเวลาไว้ก่อนส่วนแข้งเทพของทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเบียดชนะประจวบในเกมล่าสุด 2-1 ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเมื่อต้องเล่นให้ได้ผลต้องเล่นยังไงส่วนความพร้อมอาจต้องเช็ควันเดอร์ลุยส์เพราะว่าเกมกลางสัปดาห์เนี่ยหายไปเลยครับแต่ตำแหน่งอื่นๆไม่มีปัญหาเฮเบตตี้ยังเป็นความหวังในการสร้างเกมรุกแล้วก็จบสกอร์จุดดีอย่างก็คือความเข้าใจเกมตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับธิติพันธ์จูนกับเพื่อนลงตัวเอาง่ายๆดูการเข้าทำประตูกับประจวบชัดเจนแล้วว่าแบงคอกเริ่มจะติดเครื่องแล้วแต่ปัญหาก็คือแอนโทนีคาร์เตอร์ลงตลอดแต่สถิติยังยิงไม่ได้เขาอาจจะพักบอลดีทำทางให้เพื่อนได้ก็จริงแต่สุดท้ายขึ้นชื่อว่ากองหน้าต้องยิงประตูมันเป็นโจทย์ของทางโค้ชแบนต้องเค้นศักยภาพของเขาออกมาให้ได้2ทีมนี้เจอกันทั้งหมด17 ครั้งไม่น่าเชื่อนะครับว่าโคราชชนะแบงคอกได้แค่2ครั้งเสมอ6ครั้งและก็เป็นแบงคอกชนะไป9ส่วนผลงานปีที่แล้วโคราชไม่แพ้ให้กับแบงคอกเลยนะครับบุกชนะ 3-2 ในเกมสุดมันยิงกันท้ายเกมแล้วก็เสมอ 1-1 ในการเล่นในบ้านส่วนเกมนี้ผมยังมองว่าเกมรุกของแบงคอกเริ่มจะจูนติดเล่นไหลลื่นนักเตะเริ่มมี character ความดุดันมากขึ้นก็ต้องดูเกมนี้อีกทีหนึ่งหากบุกไปสยบโคราชได้ผมมองว่าพวกเขามีลุ้นยาวๆเหมือนกันขยับไปดูเกม1ทุ่มกันบ้างนะครับเมืองทองเปิดธันเดอร์โดมรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดคู่นี้ชมได้ช่องทางเดียวคือ AIS Play เจ้าบ้านเนี่ยก็มีเกมที่น่าผิดหวังเหมือนกันกับการเสมอหนองบัว 1-1 ผ่าน 5 นัดมี 6 แต้มจากการชนะเกมเดียวและเสมออีก 3 แพ้ไป 1 รั้งอันดับ 11 ส่วนทีมเยือนจมบ๊วยของตารางเกมล่าสุดเล่นในบ้านเสมอกับทางนครราชสีมา 1-1 ในเกมที่พวกเขาต้องเหลือ 10 คนแถมยังโดน VAR ริบประตูคืนถึง 2 ครั้งเพราะว่าล้ำหน้าเล่นไป 6 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 4 อยู่อันดับสุดท้ายของตารางสภาพทีมกิเลนผยองค่อนข้างสมบูรณ์นะครับอย่างตำแหน่งประตูต้องเดาใจว่า มาริโอจะเลือกใครระหว่างพีรพงษ์เรือนนินหรือว่าสมพรยศส่วนเชฟเกมรับไม่น่าเปลี่ยนอาจจะต้องมีการ rotation แดนบนมากกว่าเพราะว่ามีตัวเลือกให้ใช้งานหลายคนซึ่งปัญหาที่มาริโอระเบิดลงไว้กลางห้องแถลงข่าวนั่นคือการเอาบอลไปอยู่ในก้นตาข่ายเพราะอย่างเกมที่แล้วเนี่ยมีโอกาส 26 ครั้งแต่เข้าเป้าไป 10 ได้มาประตูเดียวจากจุดโทษจุดดีของเมืองทองก็คือระบบทีมเวิร์คครับการสร้างโอกาสเข้าทำเอาบอลไปสู่พื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งขึงได้หมดซ้ายทีขวาทีแต่ไม่สามารถหลุดเข้าไปเจาะด้านในส่วนจงอางพยองทีมที่มีเรื่องให้พูดถึงเยอะเมื่อกลางสัปดาห์ปัญหาของคาร์ลอส เอดูอาโดคือจะหมดสิทธิ์ใช้งานอลงกรณ์จอนาทองที่โดนไล่ออกก็ต้องปรับโฉมแดนกลางกันใหม่ส่วนแนวทางการเล่นอย่างเกมที่แล้วสถิติเกมรับดีมากนะครับเล่น 10 แต่เอาอยู่ปัญหาก็คือเกมรุกเนี่ยแหละครับอิฟซันเมโลวูบวาบใช้ได้แต่จังหวะสุดท้ายมักจะไม่คมพอมันก็เลยเปลี่ยนโอกาสที่มีอยู่น้อยนิดเป็นประตูลำบากก็เป็นงานที่ท้าทายของคาร์ลอสว่าจะปรับแก้ยังไงนะครับส่วน2ทีมมีสถิติการเคยเจอกันมาเมื่อปี 2015 ในบอลถ้วยอย่าง FA ครับซึ่งเมืองทองบุกชนะได้ 2-0 คนที่ยิงก็คือเครตันซิวาและก็มาริโอยูรอฟสกี้ซึ่งตอนนั้นเป็นนักเตะก็ต้องมาลุ้นนะครับว่ามาริโอจะชนะขอนแก่นทั้งตอนเป็นนักเตะและเป็นโค้ชได้ไหมข้ามไปดูเกมวันอาทิตย์ 10 ตุลาคมกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่เวลา 6 โมงเย็นราชบุรีเจอกับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดเกมนี้นะครับราชบุรีกลับมาเล่นในบ้านรับมือเชียงใหม่ดูได้ทางช่อง 5 แล้วก็ AIS Play โดยผลงานล่าสุดของราชันมังกรบุกเสมอสุพรรณ 1-1 ทำให้เล่น 5 นัดชนะเกมเดียวเสมอ 2 และแพ้ 2 เก็บได้ 5 แต้มอยู่อันดับ 12 ส่วนทีมเยือนเชียงใหม่เล่นไป 6 นัดชนะเกมเดียวเหมือนกันนะครับเสมอ 2 แล้วแพ้ไป 3 มี 5 แต้มอยู่อันดับ 15 เป็นรองบ๊วยของตารางความพร้อมของลูกทีมโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลอาจมีการ rotation บ้างแต่ตัวหลักก็ยังพร้อมปวีตันทะเตมีในเกมรับแดนกลางก็มีเซบาสเตียนบูทริชแล้วก็มีแดนเลกับสตีเฟนรองจิลเป็นตัวชูโรงเกมรุกที่เริ่มสร้างโอกาสได้ดีมากขึ้นแต่อย่างเกมที่แล้วเนี่ยหาจังหวะจบไปถึง 15 ครั้งก็จริงเยอะกว่าเจ้าถิ่นสุพรรณด้วยซ้ำแต่การเปิดบอลที่เข้าพื้นที่สุดท้ายที่มีถึง 20 ครั้งก็ทำอะไรไม่ได้มากปัญหาเดียวของราชันมังกรก็คือความเด็ดขาดนี่แหละครับถ้าแก้ได้โอกาสเก็บ3แต้มก็มีสูงเหมือนกันส่วนเชียงใหม่ของทางโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพก็ถือว่าสถานการณ์กดดันแต่เกมล่าสุดเล่นกับท่าเรือเขาก็วางหมากสู้ได้ดีครับอาจจะครองบอลน้อยกว่าแต่ก็หาจังหวะจบได้ 13 ครั้งและก็มีการดวลกันตัวตัวที่ทำได้มากถึง 37 ครั้งก็คงเป็นหมัดเด็ดที่เอาไว้เล่นงานราชบุรีเกมนี้จะได้ยานิกโบลี่กลับเข้าสู่ทีมน่าจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในเกมรุกมากขึ้นแต่เกมรับเอฟซันบาดเจ็บที่ศีรษะต้องรอเช็คนะครับซึ่งระยะเวลาการพักมันสั้นเกินไปอาจไม่พร้อมก็ได้ส่วนเรื่องที่ต้องปรับของเชียงใหม่ก็คือพละกำลังในการยืนระยะสู้นี่แหละครับเพราะว่าบอลของโค้ชอันเนี่ยบางทีมีจังหวะ pressing บีบเอาบอลใช้แรงเยอะพอหมดก็ส่งผลเหมือนกันอย่างเกมที่แพ้ท่าเรือก็แพ้เพราะจุดนี้ด้วยส่วนหนึ่ง2ทีมนี้ไม่เคยเจอกันมานะครับต้องมาลุ้นว่าการเปิดหัวปัชดากันครั้งแรกชัยชนะจะเป็นของฝั่งไหน หรือจะลงเอยได้ผลเสมอแต่ผมมองว่าความเขี้ยวของราชบุรีเล่นในบ้านน่าจะต้องเก็บ3แต้มในเกมนี้แล้วนะครับส่วนชลบุรีเจอสุพรรณเตะเวลา 6 โมงเย็นคู่นี้ก็น่าดูนะครับส่วนแฟนบอลทางบ้านรับชมที่ GMM 25 แล้วก็ AIS Play เจ้าบ้านแพ้มา2เกมติดจากทีมนำหล่นมาอยู่อันดับ 5 มี 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ซึ่งเกมล่าสุดบุกแพ้เทโร 0-2 แบบพลิกความคาดหมายผู้มาเยือนเกมล่าสุดก็เสมอกับราชบุรีในบ้านของตัวเองนะครับผ่านไป 6 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 1 เก็บได้ 7 คะแนนรั้งอันดับที่ 9 ของตารางความพร้อมของฉลามชนจะได้จูเนียร์เอลสตอร์พ้นโทษแบนกลับมาคุมหลังบ้านส่วนขุมกำลังคนอื่นๆไม่มีปัญหานะครับเดนิสบูริโลกับจิจี้คันยุคพร้อมพาทีมกลับเข้าสู่ชัยชนะซึ่งปัญหาที่เห็นของชลบุรีก็คือการเปลี่ยนโอกาสที่มีเป็นประตูอย่างเกมล่าสุดที่แพ้เทโรทีมของโค้ชเตี้ยสะสมเนี่ยครอสบอลไปลุ้น 36 ครั้งแต่ไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับเทโรได้เลยผมมองเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเหมือนเมาหมัดเหมือนกันเพราะว่าเกมกับเชียงรายพวกเขาก็ไม่น่าแพ้พอแพ้มันก็เลยหลุดออกทะเลเหมือนกันต้องมาดูกึ่นของทางโค้ชเตี้ยว่าจะฉุดลูกทีมขึ้นมายังไงส่วนทีมเยือนของอาเดบโยกาเดโบทรงบอลมีความลงตัวมากขึ้นแล้วแต่ทำไมชอบจบด้วยการแชร์แต้มกับคู่แข่งอย่างเกมล่าสุดนำราชบุรีก่อนแต่ปิดเกมไม่ได้นี่แหละครับปัญหาส่วนความลงตัวในแผงหลังที่กลับมาเล่น back four หรือว่าตรงกลางที่มีรอเรนซี่กับคราบูเอแล้วก็รัชนาธเล่นร่วมกันลงตัวมากๆส่วนข้างบนเกมกับราชบุรีถ่างเอาดานิโลไปอยู่ด้านข้างซะเยอะก็เลยลดความอันตรายของดาวยิงคนนี้ไป2ทีมนี้เจอกันมา 21 ครั้งชลบุรีทำได้ดีกว่านะครับชนะ 8 แล้วก็แพ้สุพรรณไป 3 ครั้งลงเอยด้วยการเสมอ 10 ครั้งส่วนผลงานฤดูกาลที่แล้วในบ้านฉลามชนก็กลายเป็นชลบุรีกินนิ่มไปนะครับชนะ 4-1 แล้วก็มีชนะใน FA ครับด้วยอีก 3-0 ส่วนเกมลีกที่บ้านของสุพรรณเสมอกัน 0-0 เกมที่3อ่าวสเตเดียมกันบ้างนะครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่เตะเวลา 6 โมงเย็นต่อพี่ค่าประจวบ FC จะต้อนรับการมาเยือนของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้คู่นี้ดูได้ทาง PPTV HD ช่อง 36 และก็ AIS Play โดยเจ้าถิ่นผลงานยังไม่ค่อยดีเลยนะครับชนะเกมเดียวจาก 6 นัดมีเสมอ 2 แพ้ไป 3 เก็บได้ 5 คะแนนอยู่ในโซนแดงอันดับ 14 ส่วนทีมเยือนสะดุดแพ้ 2 นัดติดแต่การชนะ 2 กับเสมออีก 2 ทำให้พวกเขามี 8 คะแนนยังอยู่อันดับ 6 สภาพทีมทางฝั่งของประจวบมาสมิทากิถือว่าพร้อมครับเพราะว่าได้ไปเล่นโมต้ากับตาอัวลงได้เกมรุกก็ยังวูบวาบแต่ปัญหาคือการรักษามาตรฐานการเล่นให้ได้ตลอดเกมนี่แหละครับที่ทากิต้องแก้เอาง่ายๆเกมที่แพ้แบงคอกสถิติทุกอย่างดีกว่าหมดเลยทั้งการครองบอลการจ่ายบอลการจบสกอร์หรือแม้แต่การสร้างโอกาสในพื้นที่สุดท้ายที่มีตัวเลขสูสีแต่ผมมองว่าทั้งโมต้าแล้วก็ตาอัวใช้โอกาสเปลืองมากเกินไปถ้าจบคมๆกว่านี้ผลงานมันก็น่าจะดีขึ้นส่วนเขี้ยวสมุทรแพ้ติดกันมา2เกมแต่ล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้บุรีรัมย์ในเกมที่ไม่ได้เป็นรองมากมายอะไรรูปเกมวิธีการเล่นตามแบบฉบับของอิชิอิการเอาบอลมาครองจ่ายบอลไปมาเพื่อหาช่องคือจุดเด่นของเขาอย่างเกมกับบุรีรัมย์จ่ายบอลไปมากถึง 460 ครั้งและเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำก็มากถึง 43% และมีโอกาสครอสบอลมากถึง 20 ครั้งด้วย แต่ต้องดูว่าอิชิจะแก้บอลสุดท้ายเพื่อนำไปสู่ประตูได้ไหมในเกมนี้ คู่ที่เจอกันมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วสมุทรปราการยิงยับเลยนะครับ 4-0 ในบ้านตัวเอง แล้วก็บุกยิง 3-0 ที่3อ่าวแต่ 7 ประตูคนยิงไม่มีใครอยู่นะครับย้ายทีมออกไปหมดแล้ว การเจอกันทั้งหมด 8 ครั้งประจวบชนะ 2สมุทรปราการชนะ 3 เสมอกันอีก 3 แล้วนี่คือการวัดฝีมือกันของ 2 กุนซือชาวญี่ปุ่นที่มีวิธีการทำงานแตกต่างกัน เป็นเจแปนเวย์ก็จริง แต่อิชิอิเป็นญี่ปุ่นที่นำเข้ามาทำบอลไทย แล้วก็ปรับระบบให้นักเตะไทยมี mindset ในการเล่นที่ยกระดับนักเตะได้ ขณะที่ทากิอยู่เมืองไทยมานานผูกพันกับฟุตบอลไทยทำฟุตบอลมาแทบทุกระดับ และทากิเข้าใจดีว่านักเตะไทยต้องการอะไร ต้องปรับยังไง ซึ่งเขานั้นควรจะแสดงศักยภาพในเกมสำคัญเกมนี้ออกมา แล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะเข้าป้ายด้วยชัยชนะ ส่วนเกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์การท่าเรือจะต้อนรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตะกัน1ทุ่มที่แพสเตเดียม คู่นี้ถ่ายทอดทาง AIS Play และนี่คือศึกชิงบัลลังก์จ่าฝูงนะครับท่าเรือที่เพิ่งบุกชนะเชียงใหม่ 2-0 มี 11 แต้ม จากชัยชนะ 3 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 1 ไปรองจ่าฝูง ส่วนบุรีรัมย์ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็ยึดจ่าฝูงของตารางเกมล่าสุด ชนะสมุทรปราการ 2-1 ความพร้อมของเจ้าถิ่นนะครับทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน หากไม่นับคนที่ยังต้องพักฟื้นร่างกายอย่างเควินดิโรมรัมก็ไม่ได้มีปัญหาในการจัดทีมเลย ระบบ 4-2-3-1 ประตูก็วรวุฒิศรีสุภากองหลังแบ็คขวาฟิลิปโรเลอร์ แบ็คซ้ายจตุรพัฒน์สัตธรรม ส่วนคู่เซนเตอร์ก็น่าจะยังใช้ดาบิดโรเชล่ากับวรวุฒินามเวทตามเดิม ส่วนคู่กลางศิวกรจักขุประสาทกับโกซุนกี แนวรุกปกรณ์เปรมพักเซกิโอโซเรส และก็บดินทร์ผาลา ส่วนหน้าเป้าเนลสันโบนิยาที่ยิงต่อเนื่องมา 5 นัดแล้วนะครับ ส่วนบุรีรัมย์ของอเล็กซานเดรกามาจะมีปัญหาที่เกมรับเพราะว่าดีเกากับเรบินซูลากาเจ็บคงใช้หลังไทยยืนอีกเกมหนึ่งระบบการเล่น 3-4-3 แล้วก็มีชิติพัฒน์แทนกลาง อภิวัฒน์ง่วลำหิน พรรษาเหมิบูลเป็น 3 เซนเตอร์ วิงแบ็กขวานฤบดินทร์วิรวัฒน์โนดม ซ้ายเป็นปิยพลผานิชกุล คู่กลางพีรดลฉ่ำรัศมีกับรัตนากรใหม่คามิลงตัวแล้ว แล้วก็วางสุภโชคสารชาติ สุภชัยใจเด็ด และซามูเอลโรซาล่าตาข่าย คู่นี้เจอกันมา 27 ครั้ง ท่าเรือชนะบุรีรัมย์ได้แค่ 2 ครั้ง ปราชัยไป 18 ครั้ง แล้วก็ลงเอยเสมอกัน 7 ครั้ง สถิติเป็นรองชัดเจนมาก ส่วนปีที่แล้วบุรีรัมย์ก็บุกมาชนะการท่าเรือถึงบ้าน 2-1 แล้วก็เสมอที่ช้างอารีนาอีก 1-1 แถมเจอกันใน FA คัพด้วยนะครับ 120 นาที จบ 0-0 แต่บุรีรัมย์ชนะในการดวลจุดโทษ ส่วนครั้งสุดท้ายที่ท่าเรือชนะบุรีรัมย์ได้ต้องย้อนไปในปี 2014 ด้วยสกอร์ 1-0 จากประตูของเกิกฤทธิ์ทวีการ แล้วคนที่คุมสิงห์เจ้าท่าในเกมนั้นก็คือโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนี่แหละครับ ไม่รู้ว่าเขียนบทอะไรไว้ไหม แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้มันแน่นอน และทิ้งท้ายกันหน่อยนะครับ ดูฟุตบอลในช่วงสุดสัปดาห์กับ AIS Play และช่องทางฟรีทีวีสะดวกช่องทางไหนดูช่องทางนั้น แต่ถ้าเกิดคุณติดตามผ่านโทรศัพท์สะดวกกว่าในช่องทางของ AIS หรือดูผ่านเว็บไซต์ก็ได้ แต่ปัญหามันคือถ้าคุณใช้เบอร์เครือข่ายของ AIS คุณดูได้ครบทุกคู่ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้เบอร์เครือข่ายของ AIS คุณจะดูได้แค่ 200 แมตช์ฉะนั้น คุณไปหาซิมมาครับ มีซิมแจกฟรีของ AIS นะครับ ตอนนี้คุณไปรับได้เลยนะครับ กับ The One SIM จาก One Two Call 5G สามารถที่จะไปรับได้เลยที่ AIS Shop AIS Televis แล้วก็ AIS Buddy ดูเงื่อนไขได้เลยนะครับที่ www.ais.th/freesimfootball ส่วนการรับชม 600 แมตช์นะครับ ฟุตบอลไทยลีก 1 2 3 FA ครับลีกครับ ทีมชาติ บอลชาย บอลหญิง แล้วก็ฟุตซอลลีก รวมถึงฟุตซอลทีมชาติ คุณเช็คโปรแกรมในการถ่ายทอดได้เลยนะครับ ที่แอปพลิเคชัน AIS Play ที่เว็บไซต์ AIS แล้วก็อีกหนึ่งจุดสำคัญคือ Facebook มีคอนเทนต์ลงใหม่ๆ มากมายเหมือนกันที่ Facebook ที่ชื่อว่า AIS Play ฟุตบอล และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ แบบนี้ทั้งก่อนเกมหลังเกมดูบอลไทยให้สนุกในช่วงสุดสัปดาห์แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ